นะคะ คนตำบลคะยกมือ แม่แตน แม่ลีทุกคนเนี่ย พูดแล้วกันแบบ นะคะก็วันนี้มาอบรมเรื่องอีคอมเมิร์ซนะคะซึ่งเราอบรมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปีที่6แล้ว น่าจะแน่นแล้วล่ะมีใครเข้าใหม่บ้างคะแล้วก็ไม่เคยอบ มีไหมคะขอมือหน่อย ไม่มีนะแสดงว่าทุกคนเนี่ยออกตั้งแต่พื้นฐานมายัง วันนี้เนี่ยเราก็จะเพิ่มนะ หลักสูตรที่ ให้มันแน่นกว่าเดิมนะคะที่จะมีเรื่องอะไรนะ TikTok เรื่อง ไลน์ก็แล้วนะเฟซก็แล้วแล้วก็จะมีอบรมเรื่องการถ่ายภาพขึ้น เฟซขึ้นไลน์ขึ้นอินสตาแกรมนะคะ ดังนั้น ก็มันไม่เป็นความรู้ใหม่เป็นความรู้เดิมๆนะคะแต่ที่อยากว่าเวลาไปอบรมกับประชาชนเนี่ยอยากให้เลือกกลุ่มเป้าหมายนะมันจะมีกลุ่มเป้าหมายเดี๋ยวพี่ก้าจะบอกว่ามันมีอยู่5 กลุ่ม 5 หรือ 6 กลุ่มนะคะแต่พี่อยากให้เลย ทำยุทธศาสตร์เวลาเลือกกลุ่มเป้าหมายคือเลือกที่ อยากเป็นศูนย์เลย ที่ไม่รู้เลยอย่างเงี้ย วิธีการเลือกอ่ะ น่าจะเลือกคนที่ กลุ่มที่คือประชา กลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มอยู่แล้วเพื่อต่อยอดขึ้นไปนะคะ หาเป้าหมายที่ใช้ฉลาดนะ กลุ่มที่เขาเป็นกลุ่มอยู่แล้วอ่ะแล้วไปต่อยอดอย่างเช่นวิสาหกิจชุมชนเนี่ย คือถ้าเกิด เราไป ลงไปพื้นที่นะกลุ่มเขาก็ไม่หายไปไหน2 วันเนี่ยที่ว่าจัดได้สบายเลย นักศึกษามาพบ ไอ้กลุ่มเป้าหมายนั่นน่ะไปเสริมได้แล้วมันสามารถจัดเป็นผลงานเราได้ด้วยครูก็ได้ผลงานด้วยค่ะเขาก็ได้ความรู้ด้วยขอบคุณค่ะ
คงรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับตรงนี้แล้วท่านเนี่ยผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยมีประสบการณ์ อบรมดิจิทัลนะครับ มาแบบตั้งแต่ปี 5960 แล้ว ในส่วนของ หลักสูตรอันนี้นะครับก็ อย่างที่ทราบดีคือวันนี้ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด5บทนะครับใครที่อาจจะไปดูคู่มือแล้วนะครับ แต่ว่าเราอบรมกันให้ความรู้กับทุกท่านเนี่ยเพียง1วันนะครับว่าเราจะ ท่านจะต้องไปอบรมให้กับประชาชน2วันเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PDF รายงานกิจกรรมต่างๆรวมถึงเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย นะครับมันเหมาะสำหรับที่คุณครูจะไปใช้กับผู้เรียน2วันคุณครูสามารถที่จะลงรายละเอียดเชิงลึกได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทักษะ skill ของแต่ละท่านนะครับ สำหรับวิทยากรวันนี้ก็เราจะต้องย่อจาก2วันนะครับอัดให้เหลือวันเดียวเพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจาะลงลึกให้ท่านนะแต่เรามีเนื้อหาเรามีคำอธิบายให้คุณครูทุกท่านสามารถที่จะไปขยายผลต่อแล้วก็ให้เวลาสำหรับการจัดกิจกรรมนะครับกิจกรรมอาจจะแบบสั้นๆเร่งรีบหน่อยนะครับเพื่อที่ให้มันกระชับที่นี้นะครับก็ด้วยที่ความตั้งใจของท่านผู้อำนวยการเนี่ยนะครับอยากจะให้เน้นเรื่องของ e-commerce นะครับก็เลย นำหลักสูตรที่น้องๆที่ครูโบ้กับครูกุ้งเนี่ยไปที่กรมมาแต่แล้วก็มาปรับนะครับแล้วก็ผมก็ได้รับเกียรติเป็นหัวหน้าทีมวิทยากรในการที่จะเอา เนื้อหาวิเคราะห์จากที่พวกเราเคยอบรมกันนี่แหละนะครับแล้วก็ดูว่าอันไหนที่มันเวลาครูไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้านแล้วมันสามารถที่จะใช้ได้จริงแล้วมันเกิดผลมันเกิดประโยชน์นะครับก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่เราเอาหลักสูตรมาตกผลึกกันนะครับว่ามันยังไงที่พอเราไปใช้ในพื้นที่จริงๆแล้วมันจะเกิดประโยชน์แรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานด้านดิจิทัลอันนี้มันขาดไม่ได้นะครับในกลุ่มไลน์ดิจิตอลกลุ่มที่2ได้นะครับข้อสอบมีทั้งหมด30ข้อนะครับประชาชนที่เราไปฝึกอบรมว่า คือคุณจะทำอะไรก็ได้ในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้แล้วแต่ว่า พื้นฐาน ที่ทุกท่านจะต้องเข้าใจคือต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องของทักษะและเข้าใจในเรื่องของดิจิทัลนะครับให้เป็นปัจจัยสำคัญนี้เรามาดูว่า ไอ้ทักษะ หรือ digital literacy มันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราอยากจะไปย้ำเตือนให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะครับก่อนที่ท่านจะไป อยู่ในโลกออนไลน์นะครับอยู่โลกเมตาเวิร์ดอะไรของท่านเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องตระหนักรู้นะครับกระแสสังคมผลักเข้าสู่สังคมดิจิทัลนั้นเมื่อเราหนีมันไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องอยู่ร่วมกับมันให้ได้นั้นแนวทางในการปฏิบัติสังคมดิจิทัลนะครับในส่วนของกราฟิกตรงนี้10ข้อนะก็อยากจะไปให้ทุกท่านได้อธิบายแล้วก็ขยายความให้กับ พี่น้องประชาชนของเรานะครับก็คือหนึ่งเนี่ยก่อนที่ท่านจะโพสต์อะไรหรือจะพูด จะเขียนหรือพิมพ์อะไรลงไปในโซเชียลมีเดียนะครับก็อยากให้ต้องคิดได้รอบคอบสักนิดนะครับเพราะว่าการโพสต์เนี่ยอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อความเป็นไทยตัวเองนะครับนะทีนี้หลายๆท่านก็คงรู้ว่า การสมัครงานใหม่หลาย ๆ ที่เดี๋ยวนี้เขาดูเจาะไปกระทั่ง Facebook ไปดูว่าคุณใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของคุณใน Facebook ทัศนคติของคุณเป็นยังไงนะครับ
ฉันแกะ จอออนไลน์ออกแล้วก็ติดเหมือนเดิมแล้วทีนี้ก็มีแต่ ไอน้ำละอองน้ำอย่างเงี้ย
ก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจในการที่รับสมัครงานโดยเฉพาะเอกชนต่างๆนะครับนี้ทุกท่านคงทราบกันดี
มันต้องไปติดใหม่จริงๆ ฉันยังไม่เวลาไป มันไม่พังไม่มีอะไร
ระมัดระวังในการคลิกหรือการแชร์ต่างๆมันจะมีลิงก์ที่มันแนบมาเวลาเราเข้าเว็บไซต์หรือแม้กระทั่ง Facebook หรืออะไรก็ตามถ้ามันเป็นลิงก์ที่เราไม่น่าเชื่อถือนะก็ไม่อยากแนะนำเพราะงั้นมันจะเกิดการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวของเราได้นะครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าหลายคนก็สันนิษฐานไปต่างๆนานาเมื่อวานสสเต้ก็
เวลาละ
สงสัยว่าไอ้เจาะไอ้ข่าวของแตงโมได้นะหรือเพราะว่าไปคลิกลิงก์อะไรหรือเปล่านะครับก็มีผลก็มีส่วน การพิมพ์ดูคือเวลาคุณได้ลิงก์หรืออะไรมาอยากจะเข้าไปเนี่ยไม่แนะนำให้คลิกโดยตรงควรจะก๊อป URL แล้วมาวางใน URL ของ Google Chrome ของ Safari หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะปลอดภัยที่สุดดีกว่าคลิกโดยตรง
ชุดที่ฉันใส่เมื่อวันนั้นมันประทับมาก
รอบคอบก่อนตอบรับเป็นเพื่อนหลายๆท่านที่จะมีพวกบุคคลหน้าตาดีๆแปลกปลอมนะครับมาขอเป็นเพื่อนแล้วเราไม่รู้จักนะครับแต่เห็นว่าหน้าตาดีนะครับแต่งตัวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะยอมรับเป็นเพื่อนไปนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมาโจรกรรมข้อมูลเราก็ได้การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับก็หลีกเลี่ยงเวลาแบบจะโพสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันเป็นสาธารณะนะครับก็เขาก็อาจจะขโมยรูปเราได้แล้วก็ บางครั้งเนี่ยทุกท่านก็อาจจะเคยเห็นว่าเวลาเราโพสต์ไปเที่ยวแล้วเราเปิดสาธารณะพวกโจรมันรู้เฮ้ยวันนี้บ้านนี้ไม่อยู่ไม่ไปเที่ยวทะเล3 วันเลยใช่ไหม ก็มันรู้อะว่าเราจะกลับเมื่อไหร่ใน3 วันเนี่ยมันอาจจะย่องเข้าไป
เก่งไอ้พวกโจร
ยกเขาบ้านเราได้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ
เกิดไม่ว่าจริง
ก็เป็นการบอกว่าเป็นการบอกโจรว่าเฮ้ยฉันไม่อยู่บ้าน3
พรสวรรค์
วันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าคุณเปิดสาธารณะเวลาคุณโพสต์เฟซเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างเฟซเราเปิดสาธารณะคือรูปโลกใช่ไหม
ขโมยของได้นะจะมาเข้าบ้านให้หน่อย
แต่ถ้าเราเลือกที่มันเป็น
เดี๋ยวโจรขึ้นบอกงี้
รูปคนคู่กันเนี่ยก็คือเฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่จะเห็นนะครับอันนี้ทุกท่านต้องมี basic แต่ว่าอยากไปย้ำเตือนให้กับพี่น้องเรา ไม่แสดงข้อมูลความเป็นส่วนตัววันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนอย่างเงี้ยอันนี้โอ้โหสำคัญเลยทีเดียวนะครับ Do not tag Facebook ของท่านนะแต่ละท่านผมแนะนำว่าควรจะไปตั้ง Do not tag ก็คือว่าเวลาไม่อยากให้ใครแท็กอะไรเราเรื่อยอ่ะ บางทีก็ แท็กภาพไม่เหมาะสม มันก็จะขึ้นแท็กเราโดยอัตโนมัติแล้วก็ทีนี้ก็ขึ้นหน้าเปลี่ยนเราหลาเลยงั้นถ้าเราไม่อนุญาตให้เขาแท็กอ่ะเราสามารถที่จะ พิจารณาก่อนที่จะให้แท็กหรือไม่ให้แท็กได้นะครับนะก็อยากให้ไปตั้งดูนะครับ การใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารเนี่ยผมบอกว่าโอ้ข่าวสารมีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอจะแชร์อะไรต่อก่อนที่จะนำเสนอความคิดเห็นอะไรก็อยากให้สำรวจแหล่งข่าวให้รอบคอบนะครับควบคุมการใช้งานของบุตรหลานนะครับก็เดี๋ยวนี้มันมี โซเชียลมีเดียมีโอ้ภาพเยอะแยะมากมายนะครับทั้งความรุนแรงอาชญากรรมยาเสพติดมากมายลูกหลานเรานะครับก็ท่องในโลก ไปได้สุดกู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีระบบควบคุมการใช้งานนะครับก็ ควบคุมการใช้งานในการจำกัดการมองเห็นการใช้งานของเด็กนะครับอย่างนี้ก็มีแอปพลิเคชันมีโปรแกรมอะไรต่างๆตระหนักว่าเป็นสังคมเสรีแต่ทุกคนก็ มีสิทธิ์ที่จะโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นอะไรได้นะครับแต่สิทธิ์หรือ การแสดงความคิดเห็นนั้นมันต้องไปกระทบต่อบุคคลอื่นนะครับนี่ก็เป็น10ข้อที่อยากให้ท่านได้สร้างความตระหนักในเรื่องของทักษะพื้นฐานเรื่องการใช้ดิจิทัลต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องอีกเรื่องนึงที่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่นะบูลลี่หรือการกลั่นแกล้งในโลกไซเบอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีขู่ทำร้าย นะครับ ขู่ทำร้ายหรือใช้ข้อความหยาบคายนะครับการแอบอ้างตัวตนคนอื่นอย่างที่ผมบอกนะครับ การคุกคามทางเพศในแบบออนไลน์นะครับการแบล็กเมล์ต่างๆการสร้างกลุ่มโซเชียลมีเดียเพื่อโจมตีโดยเฉพาะหรือแม้แต่การหลอกลวงนะครับหลงเชื่อนัดเจอก็มีนะครับเมื่อก่อนเลยหลายๆท่านก็คงได้ยินข่าวแบบมีการหลอกนัดเจอมานะครับมา ทำอะไรโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนะครับก็มาล่วงละเมิดทางเพศมา แอบโอนเงินโอนทองเรานะครับมีทั้งหมด การกลั่นแกล้งในโลกไซเบอร์ปัจจุบันก็มีหลากหลายวิธีหลากหลาย วิธีของพวกที่เป็นพวกอาชญากรรมนะครับเพราะฉะนั้นต่างๆเหล่านี้ ก็อยากจะให้ท่านได้ทราบความตระหนักนะครับแม้กระทั่งการไปเหยียดเพศนะครับเหยียดสีผิวการไป ว่ารูปร่างเขานะครับสูงต่ำดำเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยถ้าใครมาบอกว่าผมดำอย่างนะครับคอมพิวเตอร์ปี 2560 มาซึ่งก็มีการพัฒนาปรับปรุงมาเพื่อที่จะ ให้มันเกิดการคุ้มครองและให้มันเข้าทันนะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยเข้าทันอาชญากรรมเท่าไหร่นะผมคิดว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยคงมีการพัฒนาปรับปรุงนะ การฝากร้านใน Facebook หรือ IG หรือเป็นสแปมฝากร้านยังไงเวลาพวก ดารานักแสดงหรือคนดังเขาไปโพสต์รูปในเพจหรือใน IG มันก็จะมีร้านค้าต่างๆที่อยากจะขายเนาะ แคบหมูร้อนแก้วอยากไปฝากร้านหน่อยนะถ้าเขาไม่อนุญาตเนี่ยถือว่าคุณผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับปรับไม่เกิน200,000 บาทนะ น้ำพริกตาแดงเปล่าอย่าไปฝากใน IG ของเบลล่าอะไรเงี้ยนะครับถ้าเบลล่าเขาไม่อนุญาตนะถือว่าเป็นสแปมนะครับ ส่ง SMS โฆษณาโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรบกวนนะเป็นสแปมเช่นเดียวกันก็ปรับ200,000 บาทนะครับถ้าเดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยเห็นแล้วว่าส่ง SMS เข้ามานะครับรบกวนเรา ถูกฟ้องในเรื่องของกฎหมายอาญาแทนนะครับก็ถือว่ามีความผิดร่วมเนี่ย
ไหนอ่ะฉันไม่เจอ
ท่านจะไป กดไลค์หรือกดแชร์ในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับถ้ามันหมิ่นเหม่มากนะครับก็ระมัดระวังตัวเนาะ อาจจะผิดพรบผิดกฎหมายได้การกดแชร์ข้อความที่พาดพิงกระทบบุคคลที่3นะครับถือเป็นการเผยแพร่ ข้อมูลเข้าข่ายความผิดที่เราไม่รู้หรอกเขาพูดถึงใครไม่รู้นะครับ
เท่านั้นเท่านี้
บุคคลที่3นะครับแต่เราก็หมั่นไส้นี่แหละนะแต่เราก็อยากจะแชร์ระบบเพจนะครับ อาจจะเดินใกล้ไปมา ใกล้ลำโพง สำหรับผู้ดูแลเพจเดี๋ยวนี้ทุกคนอาจจะมีเพจที่ดูแลเพจกศนตำบลเพจอำเภอหรือเพจร้านค้าต่างๆนะครับถ้าพบเห็นที่เราเปิดรับข้อความแล้วมันมีข้อความที่มันเป็นการคุกคามทางเพศผิดกฎหมายอาชญากรรมค้ายาเสพติดนะครับความรุนแรงอะไรต่างๆที่มันเกิดใต้คอมเมนต์เราก็สามารถลบออกได้นี่ถือว่าเป็นความผิดนะครับ เราต้องลบออกทันทีนะไม่ใช่ว่าปล่อยแช่ไว้ตรงนั้นเลย มันเห็นว่านานแล้วก็ไม่ลบออกเนี่ยถ้าเราไม่ลบออกแสดงว่าเราก็จงใจให้มันเกิดการเปิดการกระทำผิดกฎหมายเราส่งเสริมอยู่แล้วก็มีความผิดนะเพราะฉะนั้นฝากแอดมินที่ดูแลเพจต่างๆด้วยนะครับ ไม่โพสต์หรือแชร์สิ่งลามกอนาจารทำให้เกิดเผยแพร่สู่ประชาชนนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผิดกฎหมายด้วยผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
ฉันชอบแชร์ของฉันเอง
การโพสต์เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนะครับที่ไม่ได้เป็นการเชิดชูเกียรติของเขาเนี่ยคุณต้องปิดบังใบหน้าของเขามันจะมีแอปนะเดี๋ยวนี้ไลน์เองก็สามารถเบลอหน้าแล้วจะเห็นสังเกตว่าเวลาเราดูข่าวดูอะไรในทีวีก็ดีหรือโซเชียลมีเดียก็ดีเวลาเขาจับพ่อแม่หรือใครที่ทำผิดกฎหมายนะครับที่มีติดรูปลูกเข้ามาด้วยหรือเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีที่เป็นเยาวชนเขาก็จะเบลอหน้านะครับเพื่อเป็นการเคารพสิทธิของเด็ก
จะเอาตีนไก่ตัดหน้าเขา
งั้นเวลาท่านโพสอะไรไปเห็นอะไรอย่าลืม การให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนะครับต้องไม่เกิดการเสื่อมเสีย นะครับเพราะว่าญาติพี่น้องเขาอาจจะฟ้องเราได้อาจจะไปเกิด ไปขับรถไปเจอคนประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเสียชีวิตอย่างเงี้ยอะไรจะถ่ายรูปขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ารูปมันออกมาไม่เหมาะสมนะครับมันเป็นการเสื่อมเสียภาพเป็นรูปภาพไม่น่ามองไม่น่างามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็โพสไปญาติพี่น้องเขาก็ฟ้องได้ไม่มี